อะไรเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เป็นไงครับวันนี้เราจะไปไหนกัน
เดี๋ยววันนี้เราจะ ไปออก spot ที่ สะพานเดี่ยวกันครับวันนี้ เราขอแนะนำนักแสดงนะครับผมนายนนทวัฒน์เนธถาวร มาจบจากลง6กิโลร้อย ไม่บอก แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่
มาแม่ครูบา
เฮ้ยเธอระวัง
ว้าวว้าว ไปเลยไปเลยลงไปเลย
ไอ้คนน่ากลัว แต่กล้องเหนื่อยไหมไม่รู้แต่คนเตะไม่เหนื่อยก็เล่นไป โทษโทษโทษ อย่า ย้อนนานมากครับโอ้โหท่าอะไรเนี่ย
ไม่เอาครับตัดออก
ตัดออกด้วยไม่ตัด
ตัดออกครับ
เฮ้ยตะโกนสั่งได้เลยเขาบอกดู
ตะโกนสั่งได้เลย
ขอน้ำอัดลมครับ ถามว่าไอ้ชี้ไอ้พี่ฟิกไอ้มอสไปไหนไอ้นิก
ไอ้ นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเซนเซอร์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 
ไอ้นิกไปไหน ติดหี
เซนเซอร์เซนเซอร์ตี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 
ติดหี ไปเซ็น
ดอกสองขั้น กับขั้นเดียว เจ้าจะเลือกอันไหนครับ บ่เลือกครับกิน
ไม่ยอมลงอ่ะ
สอนหน่อยดิ สอนหน่อยพี่
ไม่มันสอนจระเข้ว่ายน้ำเว้ยจริงๆมันลงเป็นแต่ว่ามันอ่อมน้อมถ่อมตมเอ้ยถ่อมตบ
ฮะ สอนตน
ถ่อมตน
วัน
ถ่อมเออนั่นแหละ
ไม่บอกต่ำตม
นี้เราก็มีแขกรับเชิญมานะ เป็น
แขกรับเชิญพิเศษ
พี่อ้ำจากมูนไอ
อีสานบ้านเฮา
จากนี่ อ่านออกป่ะ
ไปเดี๋ยวเมมเต็ม
เฮ้ยกลัวนะเว้ย
มี 200
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอภาพ slow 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 ขอภาพ slow
มาอย่างงี้ครับมาอย่างงี้ครับ
ขอตอนล้มด้วยนะขอตอนล้มด้วยนะ
ขาซ้ายมาอย่างงี้ครับ ปึ๊บแล้วก็สะบัดอย่างงี้ครับแล้วก็อยู่อย่างงี้ครับแล้วก็อย่างงี้ครับ แล้วเป็นแผ่นไปนู่นครับ
โย่
นี่นะครับผมอาการจากการกลับมาจาก spot ของเราในวันนี้
นี่คือหลังจากที่เราไปออกสปอร์ตสะพานเขียวมานะครับผมคือเขาเนี่ยพูดตรงว่าเล่นไปเยอะมากนะครับ เล่น3ท่านะครับผมที่เหลือมึงยืนดูพวกกูอย่างเดียวเลยมึงไม่ถ่ายให้กูด้วยนะครับ
จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกัน EP ต่อไป บ๊ายบายทุกคน